สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาช่อง Phidlok พามาดู เราจะพาท่านผู้ชมมา ชม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คืออนุสาวรีย์ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ครับ
อืม
พระมหาใช่
อืม อ่าไปทางนี้
พ่อขุนศรี
อืม
ทิวทัศน์สวยงามมากเลยครับ บริเวณอนุสาวรีย์ของพ่อขุนศรี
อืม เขาทำได้สวยงามมากเนาะ
ครับตกแต่งสวยงามมีบริเวณ
อืมมี
คลองน้ำมี
อืม
สถานที่กว้างขวาง
เรียกว่าถ้าใครอยากจะมาเที่ยวมาชมก็สะดวกสบายนะ
ครับผม
อืม แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะนิยมมาเที่ยวกันช่วงหน้าหนาวนะ อ่าหน้าหนาวจะ
ใช่ครับหน้าอากาศดีหน่อยครับ
อ่าจะเป็นบรรยากาศที่ไม่ร้อนสักเท่าไหร่ อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้า ร้อนนี่ก็จะร้อนพอสมควรนะเพราะว่าแดดมันจ้า แต่ถ้ามาเที่ยวได้จริงๆก็น่าจะเป็นช่วงของ หน้าหนาวจะดีกว่า
ด้านหน้าก็มีพวงมาลัยสำหรับ
ไปบวงสรวงถวาย
ไหว้ ถวายพระคุณศรีครับพ่อคุณศรี
อืม
ใครจะนำมาจาก บูชามาจากบ้านหรือที่ไหนก็ได้
อ่าแล้วแต่ความสะดวก ถ้าใครไม่ได้เตรียมมาก็มาบูชาได้ จะมีเจ้าหน้าที่ก็บริการ ดอกไม้ อ่าดอกไม้ธูปเทียนพวงมาพวงมาลัย ให้เอาไปกราบไหว้สักการะ พ่อศรีขุนอินทราทิตย์ อ่าหรือว่าพ่อขุนบางกลางเท้า กลางขา อ่าก็จะมีป้าย
อ๋อ
ไปก็ป้ายนู้นนครไทยนะมีวิวให้ถ่ายด้วย ตรงนั้นจะมีวิวให้ถ่าย สวยงามมากเลยสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะ เนื่องในโอกาส มหามงคล พระราชพิธีพระบรมราชาภิเษกนะ อำเภอนครไทยก็ก็ได้ จัดตั้ง ทำสถานที่แห่งนี้เป็นสวน เป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ก็จะมีตรงนี้ป้ายนครไทยสามารถไปถ่ายรูปได้นะ ตากล้องต้อมไปถ่ายป่ะ
อืม <laughs> ยังครับยัง
ยังเดินตรงไปขึ้นนู่นหน้าบันไดหน้านะ อืมก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เย็นสบาย ถ้าถ้าช่วง
วันนี้ไม่ร้อนมากนะฮะ
วันนี้ถือว่าเรามานี่ก็เป็นโอกาสดีนะไม่ร้อนสักเท่าไหร่ ถือว่า เราโชคดี ได้มีโอกาสมาที่นี่อันที่จริงเราก็ผ่านบ่อยเหมือนกันนะนะแต่ไม่ค่อยมีเวลาโอกาสได้แวะ ที่จริงผ่านบ่อยอำเภอนครไทย นี่คราวนี้ก็มีแฟนคลับเขาขอ ให้มาถ่ายหน่อย ก็เลยได้มีโอกาสเดินทางมาถ่าย ทางด้านล่างก็จะมีคลองลงไปด้วยนะมีมีทางให้ลงไป อ่า
อ๋อลงไปในคลอง
เออลงลง เป็นคลองน้ำลงไป
มีบันได
อืมน่าจะเป็น
อ่า ลอยกระทงงานลอยกระทง
อ่าน่าจะเป็นช่วงลอยกระทงที่เขาจะให้ลงไปลอยได้แต่ช่วงนี้ไม่มีเขาก็ปิดไว้เฉยๆ นี่เราก็จะขึ้นไปดูข้างบนอนุสาวรีย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะซึ่งได้มีอนุสาวรีย์ทำไว้สวยงามมากเลยนะทางด้านบนนะ สวยงามมากเลยเนาะ อืมดูสินะ
สง่า
อ่าสง่างามมากเลยอะสมพระเกียรติของพระองค์ท่านที่เป็นผู้รักษาอำเภอนครไทย นะปกป้องบ้านเมืองนครไทยเราไว้ นะให้รอดปลอดภัยจากศัตรู สมัยโบราณนะ ถือว่าเราเป็นลูกเป็นหลานก็ได้มาเที่ยวมากราบมาไหว้เป็นสิริมงคลต่อเราด้วย บรรยากาศสวยงามมากเลย อืม อืม
ไปกราบขอพรท่านสักหน่อยครับ
อ่าไปกราบขอพรท่าน
ขอพรขอ โชคลาภ
อ่า อ่าตากล้องต้อมก็จะได้ไปกราบ อ่า ขอโชคขอลาภหลวงพ่อ พ่อขุนศรีอินทรา
พ่อสี
อ่า
มีมี คำ นี่นะประวัติ
อ่าเออในประวัติ จะได้อ่านประวัติ